สวัสดีครับวันนี้เชนจะมารีวิวปืน Blaster มีลูกกระสุน 14 ลูก เป็นปืนไอรอนแมนสีแดง ด้านหลังจะเป็น รูปแบบนี้ มีสองแบบเป็นรูปไอรอนแมนกับรูปกัปตันอเมริกา อันนี้รูปใส่ถ่าน รูปใส่ลูกกระสุน อันนี้รูปเปิดเสียง อันนี้รูปยิงปืน นี่มาแกะกันเลย นี่ลูกกระสุน 14 อัน นี่ก็เป็นปืน Blaster มีเชือกมัดไว้อยู่เรามาแกะลูกกระสุนกันก่อน ปืน Blaster สาย จะมาใส่ถ่านกันเลยนะครับ เราจะมาฟังเสียงปืนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ โอ้ยต้องชัก นี่ที่ใส่ลูกกระสุนมี4ช่อง นี่ใส่ให้ดู นี่ไว้ใส่ลูกกระสุน ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ไว้ใส่ลูกกระสุน อันนี้เป็น ช่องยิง ของเล่นชิ้นนี้เด็กอายุต่ำกว่า 3 ปีไม่ควรเล่นเพราะมันเป็นอันตราย และพบกับเทนในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องนายกับพี่เทนด้วยนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย